Hi everyone, I'm Lisa.
เป็นยังไงกันบ้างครับ แค่ได้ยินเสียงนี่ก็อ่อนละทวยแล้วนะครับทุกคน Hi everyone โหสำเนียงแอดไม่ได้นะครับ สู้น้องไม่ได้เลยนะฮะ ก็วันนี้อยู่กับบรรยากาศคอนเสิร์ตอีกแล้วนะครับ ใครยังไม่หลับไม่นอนกันบ้าง ขอเสียงหน่อยครับผม ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ฟุตภาพยังมีออกมาน้อยนิดมากๆครับ คิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยตื่นมาน่าจะได้จุใจกันนะครับทุกคนนี่เป็นไง ดูลีลาของน้องเรานะฮะ บอกเลยว่าสุดจัดสุดจริงนะฮะ ในฟุตที่แอดหยิบมาให้ดูกันเนี่ยก็จะเป็น Kill This Love 1อันนะฮะ แล้วก็ที่เหลือยังไม่ใช่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ ยังไม่ได้โชว์อะไรแบบนั้นนะฮะ ก็มีฟุตอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณคนที่ถ่ายมาด้วยนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าน้องของเรานี่เสียงอ่อนเสียงหวานมากทุกคน อ้อนแบบสุดๆนะฮะ แบบนี้เนี่ยคนปารีสต้องหลงรักแล้วนะครับ หลงรักไม่หลงรักก็ลองฟังจากเสียงกรี๊ดเอาละกันนะครับทุกคน บอกเลยว่ากึกก้องนะฮะ จบประโยคคำว่า I'm Lisa นี่โอ้โหกรี๊ดกันแบบอ้าวโอ้โหสุดพลังกันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งแอดก็เชื่อว่าเขาก็รอคอยน้องอยู่เหมือนกันนะครับเนาะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยต้องจับตามองให้ดีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเมืองเขาเรียกว่าแม่เมืองอะไรนะ ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะฮะ เดี๋ยวรอดูว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมยังไงบ้างนะครับ แต่แอดก็เชื่อว่าการโชว์เนี่ยยังคงรักษาคุณภาพเช่นเคยแน่นอนนะฮะ รับรองว่าดุเดือดเด็ดเผ็ดมันนะฮะ ตอนนี้ก็มีฟุตที่เห็นเนี่ยเป็นภาพรวมมานะครับ ซึ่งก็เป็นชัวร์ขออภัย <laughs> เป็นโชว์ในช่วงของวงนะครับเนาะ ยังไม่ถึง stage เดี่ยวนะฮะ ก็ต้องรอต่อไปนะฮะ เดี๋ยวแอดคิดว่าตอนเช้าเนี่ยน่าจะมีให้ดูกันครบเลยแหละ ซึ่งก็มาติดตามไปด้วยกันนะฮะ ไหนใครยังไม่นอนแอดขอเสียงหน่อยหรือว่าทุกคนนอนกันหมดแล้ว คือแอดนั่งรอฟุตอยู่นะฮะ ก็รอดูนี่แหละ อยากดูด้วยแหละ ก็นั่งรอดูนะฮะ ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตมาเนาะ ก็เพิ่งเห็น2คลิปนี้เนี่ยเมื่อตะกี้นะฮะประมาณ 20 นาทีก่อน อ่ะก็เลยคิดว่ามาเมาส์กันนิดนึงก่อนนอนเผื่อว่ามีเพื่อนๆคนอื่นที่กำลังรอดูคอนอยู่เหมือนกัน <laughs> ซึ่งแอดก็รอดูครับผมแอดอยากดูมากๆเลยแต่ว่ามันยังไม่มีอะไรให้ดูเท่าไหร่นะฮะ ก็มานั่งตื่นเต้นอยู่คนเดียวอยู่เนี่ยแหละ เมื่อกี้ก็ถามแอดกิฟอยู่ว่าแอดกิฟมาหรือยัง ฟุตมาหรือยัง อยากดูอยากดูแอดกิฟบอกว่ายังไม่มานอนก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูก็ได้ ซึ่งส่วนตัวก็คือคนที่เป็นแฟนคลับอะเนาะหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนกันคือดูพรุ่งนี้เช้าก็ได้แต่ว่าขอได้ดูก่อนนิดๆหน่อยๆก่อนนอนก็ยังดี5วิ10วิแค่พอชื่นใจอะไรแบบนี้ ไม่รู้แอดเป็นคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าแอดโรคจิต <laughs> คนอื่นเป็นเหมือนแอดหรือเปล่าไหนบอกกันหน่อยนะครับนะอ่ะก็เอามาให้ดูกันนิดเดียวนะครับนะขออภัยด้วยยังมีไม่เยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันอีกทีตอนที่แบบว่ามีคลิปมาเยอะๆเนาะก็ต้องบอกว่าเสียงกรี๊ดนี่ลั่นฮอจริงๆนะฮะแหมกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดนะฮะสมแล้วที่เป็นลิซ่าของพวกเรานะครับอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนขอบคุณที่เข้ามาหวีดเป็นเพื่อนกันนะครับ